เร็วเหมือนกันเนาะไม่นาน
อืม อุ้ยดูเพื่อนๆจ๋า เนี่ยทุ่งข้าว ทุ่งข้าวบาเล่หรือข้าวสาลีเนี่ยแล้วเนาะไม่รู้เขาเรียกอะไรข้าวสาลีหรือเปล่าพี่ข้าวบาเล่ข้าวสาลีนี่แหละจำเพื่อนจ๋าทำเบียร์ทำไวน์ทำขนมปังใช่ไหม
Weizen oder
ทำขนมปังทำอะไรพวกนี้แหละจ้าเพื่อนๆจ๋าดู
Weizen.
หูมัน ทองสีทองเต็มทุ่งเลยจ้าเพื่อนๆดู ครั้งก่อนที่เรามาถ่ายเนี่ยเป็นสีเขียวเนาะพี่เนาะ ตอนนี้สุกแล้วเด้อเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บเกี่ยวแล้วล่ะ เนาะ โอ้ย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 จะล้ม
เร็วเนาะถ้าบ้านเราหลายเดือนเนาะ
อืม เขาก็จะ เก็บได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วมาอีกเดือนหนึ่งเนาะพี่เนาะเนี่ย
อืมเร็ว
เนี่ยอู้สวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆทอง ทองเนาะทองเนาะ
ว้าว
สวยมาก
ว้าว ใส่แว่นแล้วว้าว
อู้สวยจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่ ทอง สวยมากทุ่งข้าวบาเล่แหละเนาะ ไม่รู้เขาเรียก
ข้าวบาเล่ ข้าวบาเล่
อืมเนี่ย
บาเล่
ข้าวเนี่ยเพื่อนโอ้สวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อืมสวยมากเลยเนี่ย สวยงามเหลืองทองอร่าม เต็มท้องทุ่งจ้ะ เนาะ ครั้งก่อนเรามาถ่ายมาเขียวๆอยู่ตอนนี้สุกแล้วนะจ๊ะ นี่โอ้ย สุดลูกหูลูกตาเลยนะ ข้าวเนี่ยทุ่งข้าวเนี่ยสุกลูกหูลูกตาเลยเด้อ ทุ่งข้าว โอ้ยลมเย็นจ้ะเพื่อนๆจ้ะลมกำลังมาตอนนี้ตอนนี้หกโมงเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ย วันนี้หกโมงเย็นพาเพื่อนๆมาชมเอ่อทุ่งข้าว โอ้ยผู้บ่าวขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาอีกแล้วเนาะ เมื่อกี้ลงไปแล้วทำไม ขึ้นมาอีก โอ้ โอ้นี่เพื่อนๆจ๋าสวยมาก ทุ่งข้าว <laughs> ทุ่งข้าวบาเล่หรือข้าวสาลี เพื่อนจ๋าสวยงามมากจ้ะ ลมพัดวิววิววิว <laughs> โอ้ยลมพัดเย็นจัง สวยงามมากเลยค่ะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ๋าเนาะ Saosurinก็อยู่อย่างนี้แหละเนี่ย ตอนที่มันเขียวๆตอนที่ทุ่งข้าวเขียวๆ Saosurinก็พามา ถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วรอบนึงเนาะ เนี่ยเนี่ยตอนนี้ข้าวสุกแล้ว Saosurinก็พาเพื่อนๆมาชมอีกเหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆจ๋าเนาะ สวยงามเนาะ พามาชมธรรมชาติเนาะ Saosurinอยู่ชริงเกนจ้ะเนาะเนี่ยทุ่งข้าว เนี่ย นู่น Saosurin บ้าน Saosurin ก็อยู่ตรงหน้าโบสถ์นั่นแหละจ้ะเนี่ย ตรงหน้าโบสถ์อ่ะ เนี่ย สวยมากจ้ะ อุ้ยทองจ้ะทองเต็มทุ่งเลยจ้ะเนาะ สวยงามตามท้องเรื่อง ลมพัดวิววิวตอนนี้หกโมงเย็นก็ ยังมีแดดอยู่นะ <laughs> แดดส่องแรงมากจ้ะหกโมงเย็นเด้อ โอ้ช่างสวยงามจริงๆเลย ตอนนี้ก็ Saosurin ก็กำลังเดินกลับบ้านจ้ะ ลมเย็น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 วิววิว ทำอะไรคุณพี่
มา
ไหน
นู่นน่ะ
โอ้โหแดงเต็มต้นเลย
มาเร็วเร็ว เก็บเชอรี่
ปาดโถ
มามา
นนนนพี่ฝนนี่จะพาไปเก็บ
พี่ฝนมาฉันมีเจ้าของต้นเองแหละมา
พี่ฝนนี่จะพาไปเก็บเชอรี่จ้ะ ไปตามไปตามไปเพื่อนๆโอ้ยเนาะ เนาะ ไป ตามไปตามไปเนาะ โอ้ยจะปีนได้บ่พี่ โอ้ดูพี่ฝนนี่จะพาไปเก็บเชอรี่จ้ะเพื่อนจ๋าดู นี่เชอรี่สองต้นนี้มันดก สุกแล้วจ้าแดงเต็มต้นเลยจ้ะ ต้นของใครอ่ะ แดงเต็มต้นเลยจ้าเป็นพวงพวงเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าข้างบนนั่นนะ <laughs> โอ้ my god ดู
มันเริ่มเน่าแล้วว้าว คนเริ่มต้นเลย
ว้ายมันดำเต็มต้นเลยอะทำยังไงเราจะปีนเก็บได้อะ
นู่นนู่นเราเอากิ่งลงมาก็เก็บได้
โอ้ย
เอาแค่ไว้ข้างล่างนี่เราไม่ได้เก็บมาก
โอ้ย โอ้ยเต็มต้นเลย เพื่อนจ๋า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ย โอ้ยต้นต้นเลย
ชิมก่อนมันหวานหรือเปล่า
โอ้ โอ้เต็มต้นเลยเพื่อนๆ โอ้ โอ้ย มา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 เก็บเก็บเก็บด้วยกันจ้ะนี่ เป็นพวงเลยจ้า
ทุกคนนี่นี่มาเก็บกันเลยจ้ะ เก็บไปแค่นิดหน่อยนี่โอ้โหทุกคนมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ยพี่ฝนเก็บเก็บเก็บพี่ฝน
ว้ายพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเก็บให้อุ้ยมันเริ่มเน่าแล้วว้ายชิมก่อนชิมก่อน
โอ้
ว้าว อืม
โอ้ย เชอรี่
หวานหวานหวาน อุ้ยเริ่มเน่าแล้ว
เนี่ย
โอ้ยเนาะเสียดายเนาะ แล้ว เห็นไหมที่โต
เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆดู โอ้เยอะเลย
มันเริ่มเน่าแล้วอ่ะอืม
อืม
ตายแล้วเสียดายเนาะเน่าเนาะ
อืม โอ้ ดูพี่ฝน พี่ฝนเก็บเชอรี่จ้าโอ้พี่ฝนดู
โอ้ทุกคน
โอ้
<laughs> โอ้ยทุกคนสูง
โอ้เชอเชอรี่ป่าด้วยจ้ะ เชอรี่ป่า
สูงมากพี่น้องเอ้ย
สุดยอด ดูโอ้โห
เนาะ เสียดายเนาะกำลังงามเนาะกำลังกำลังทุก
เยอะมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะไม่มีใครเก็บกินหรอกจ้ะ ไม่มีใครกิน